ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยค่ะ คลิปนี้เป็นสูตรการคำนวณหลักหน่วยล่างสถิติเจ็ดงวดค่ะ สูตรการคำนวณนะคะ เป็นสูตรของงวดที่แล้วนะคะ คำนวณเลขเด่นงวดที่แล้วได้หนึ่ง หก แปดผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกสาม หกหน่วยล่างเข้าที่เลขหกค่ะ นำสูตรนี้นะมาเดินต่อในงวดนี้นะคะ สูตรการคำนวณจะใช้หลักสิบบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งนำผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกหนึ่งบวกห้าบวกสอง ได้เลขเด่นสามตัวนะ สถิติเจ็ดงวดนะคะงวดแรก คืองวดที่ออก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม ห้าและสองตัวล่างออกเก้า ศูนย์นี่นะคะ ใช้สามบวกเก้าคือหลักสิบบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สามบวกเก้าได้สิบสองนำสองมาบวกเลขคงที่สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกห้าได้แปด แปดบวกสองได้สิบ เลขเด่นได้สามแปดศูนย์ผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกแปดสามค่ะ เข้าหลักหน่วยล่างเลขสาม แถมสิบที่เลขแปดด้วยนะ ต่อไปใช้เจ็ดบวกห้า เจ็ดบวกห้าได้สิบสองนำสองมาบวกสองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกห้าได้แปด แปดบวกสองได้สิบใส่ศูนย์เลขเด่นสามแปดศูนย์ผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกสามแปด งวดนี้หน่วยล่างเข้าเลขแปดค่ะ ก็ยังคงแถมหลักสิบมาที่เลขสามเหมือนเช่นเดิม ต่อไปใช้เจ็ดบวกสอง เจ็ดบวกสองได้เก้านำเก้ามาบวกเก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เลขเด่นศูนย์ห้าเจ็ดผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกเก้าห้า งวดนี้ หน่วยล่างเข้าห้า ต่อไปใช้สามบวกแปด สามบวกแปดได้สิบเอ็ดค่ะนำหนึ่งมาบวก หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า สอง เจ็ด เก้าผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกห้า เจ็ดหน่วยล่างเข้าเจ็ด ต่อไปใช้หกบวกแปด หกบวกแปดได้สิบสี่นำสี่มาบวกสี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกห้าได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สองค่ะ ห้าศูนย์สองผลการออกรางวัล สองตัวล่างออกแปดสองงวดนี้หลักหน่วยเข้าเลขสอง ต่อไปใช้ห้าบวกศูนย์ ห้าบวกศูนย์ได้ห้านำห้ามาบวก ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกห้าได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สามค่ะหกหนึ่งสามเลขเด่นผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกแปดสาม งวดนี้หลักหน่วยล่างเข้าเลขสาม งวดต่อไปใช้สามบวกเจ็ด สามบวกเจ็ดได้สิบค่ะนำเลขศูนย์มาบวกศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกสองได้แปดเลขเด่น หนึ่งหกแปด ผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกสามหกค่ะงวดนี้หน่วยล่างเข้าเลขหก เนี่ยค่ะสถิติ เจ็ดงวดนะคะของสูตรนี้นะ ทีนี้ค่ะคำนวณในงวดวันที่สิบเจ็ดมกรา หลักสิบคือเลขหก บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขหนึ่ง หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนำเจ็ดมาบวกเลขคงที่เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกห้าได้สิบสาม ใส่สาม สามบวกสองได้ห้าค่ะ หน่วยล่างงวดนี้นะคะเลขเด่นคือเลขแปดเลขสามเลขห้า หนึ่งในสามตัวนี้จะมีเลขไหนมาให้เห็นรอลุ้นไปพร้อมกันค่ะ ใครชอบเลขไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นเคยสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ